สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูน้อยร้อยเรื่องนะคะทุกคน EP นี้เป็น EP ที่ 10 แล้วนะคะทุกคน วันนี้จะพามาเที่ยวตลาดปัฐวิกรณ์อีกครั้งนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วค่ะ เดินเที่ยวตลาดเสร็จแล้ว วันนี้แอดจะพาไปกินอาหารอร่อยๆ ที่ร้านซ้งเป็ดพะโล้วังหินกันค่ะ ไปชมคลิปกันเลยค่ะ ตรงนี้มาที่ร้านไซยิตนะคะ เสื้อผ้ามือสองของญี่ปุ่นค่ะทุกคน ร้านไซยิตเสื้อผ้ามือสองของญี่ปุ่นค่ะทุกคน มาอีกโซนก็จะเป็นร้านคุณนก เสื้อผ้ามือสองของญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ เสื้อผ้าเยอะมาก ราคาเริ่มต้นที่ 2 บาท 5 บาท พวกเสื้อโค้ทที่ห้อยๆอยู่นี่คือ 20 บาทค่ะ โซนนี้เป็นโซนทางออกแล้วนะคะ โซนนี้จะอยู่ติดกับถนน ด้านหน้าเลยค่ะ เสร็จแล้วแอดก็จะพาไปที่พักนะคะ
ถึงที่พักแล้วค่ะ วันนี้เราจะนอนที่นี่ พานาวารารีสอร์ทค่ะ มืดนิดนึง ไปเปิดแฟลชก่อน ถึงแล้วค่ะ ถึงห้องแล้วค่ะ โอ้ ห้องสวยค่ะ มีตู้เย็น มีจานให้ ทีวี ห้องสะอาดมากเลยค่ะ ผนังสีเขียว มีเก้าอี้นั่งพักผ่อน
ที่นี่เรา search ดูใน Google นะคะว่าตรงไหน จะใกล้ตลาดปัฐวิกรณ์มากที่สุด ตามที่ดูในเพจ ตรงนี้นะเขาเรียกว่าอพาร์ตเมนต์นะคะทุกคน เราก็โทรจองล่วงหน้าไว้แล้ว ที่พักราคาหลักร้อยค่ะ
มีห้องด้านหลังด้วยค่ะเดี๋ยวเปิดประตูไปดูเนาะ
สะอาดสะอ้านมากเลยค่ะทุกคน
ว่าข้างหลังเป็นยังไง
ถ้าใครอยากมาพักที่นี่ก็ เปิดเข้าไปดูในเพจได้เลยนะคะ
เพราะเราพักที่ชั้น1 อ๋อ มีที่ตากผ้า มีบันไดลง อ๋อ อยู่ติดที่จอดรถเลยค่ะ ก็เป็นประตูอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเหล็กฉีก เป็นประตูเหล็ก อันนี้ก็เรียกเหล็กฉีกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวติดรถคนอื่นนะคะ เดี๋ยวเจอลิขสิทธิ์ นี่ค่ะ ตูทางออก ตรงลานจอดรถแล้วก็ เก็บของเดินออกตรงนี้ได้เลย ที่พักสมัยนี้สะอาดสะอ้านราคา หลักร้อย วันนี้เป็นวันธรรมดา 980 บาท
เดี๋ยวเย็นๆจะพาไปทานอาหารอร่อยๆที่ร้านซ้งเป็ดพะโล้นะคะ
เป็ดพะโล้กับเลือดพะโล้ร้านซ้งนะคะ เมนูปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วนะคะ ของร้านซ้งค่ะ ร้านซ้งเป็ดพะโล้วังหิน บรรยากาศตอนเช้านะคะ ตรงโถง มีโต๊ะให้นั่ง เราจะมากินกาแฟค่ะ มีมุมกาแฟด้วย มุมกาแฟนะคะ วันนี้เราจะชงกาแฟแล้วก็ไปนั่งทาน มีขนมให้ด้วยค่ะ มีตู้เวฟให้ซื้อข้าวมาแล้วก็มาเวฟกินได้ค่ะ ถัดจากมุมกาแฟออกมาก็จะเป็นโซน ต้อนรับ นะคะ ให้ลูกค้าไปนั่งได้